ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง No Name X Z กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะอยู่ในเกม Project Slayer นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ rate drop สิบเจ็ดจุดห้า ครับเป็นเซตนะครับผมว่าเซต rate drop สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อะไรบ้างนะครับผมที่เพิ่ม rate drop นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม โอเค เราจะไปอย่างแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับอย่างแรกนั่นก็คือหน้ากากนะครับผมหน้ากากเพิ่ม rate drop มีหน้ากากอะไรบ้างนะครับผมก็นี่เลยครับหน้าบากหน้ากากอันนี้นะครับเพิ่ม rate drop เยอะครับผมยาตาการาสุนะครับผมหน้ากากอันนี้ครับเพิ่ม rate drop ครับห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพิ่ม rate drop ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมโอเค ก็การได้นะครับผมเราต้องตีบอส tier สามนะครับโอบะโอกาสที่บอส tier สามจะ drop เนี่ยศูนย์จุดห้านะครับผมแล้วก็ tier ห้านะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ศูนย์จุดห้านะครับท่านผู้ชมโอเค ต่อไปนะครับผมก็ก็จะเป็น กางเกงนะครับผมกางเกงนะครับกางเกงนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับท่านผู้ชม อ่ากางเกงของโดมานะครับผมโอกาส drop ศูนย์จุดห้า จาก tier ห้านะครับผมเพิ่ม rate drop อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับผม ก็ต่อไปนะครับผมก็โอรีนะครับผมหรือว่าเสื้อคลุมนั่นเองนะครับผมเสื้อคลุมเอ่อเสื้อคลุมอันนี้นะครับผมเสื้อคลุมอันนี้นะครับ drop จาก tier สาม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ tier ห้า tier ห้า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่ม rate drop ถึง สองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมของชิ้นนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับท่านผู้ชมของที่จะเพิ่ม rate drop ชิ้นต่อไปคือสำคัญมากเลยครับนั่นก็คือฉายานั่นเองนะครับท่านผู้ชมฉายานั่นเองนะครับผมโอเค ฉายาที่จะเพิ่ม rate drop นะครับมี C นะครับ D rank นะครับ D rank ครับ D rank Rider นะครับผมหนึ่งนะครับหนึ่ง rate drop นะครับผมโอเค ก็ก็วิธีได้นะครับผมก็คือเอ่อลงดัน point นะครับผมให้ผ่านหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือก็คือสิบนาทีนะครับอยู่ในดันได้ได้สิบนาทีนะครับก็ได้นะครับก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมต่อไปนะครับผมระดับ C นะครับผมก็คือเออลงดัน point เหมือนกันครับสิบ สิบครั้งนะครับผมอยู่ในดันได้ได้สิบนาทีเหมือนกันนะครับผมก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคต่อไป เอ่อต่อไปมันไอ้นี่ครับต่อไปเป็น เอส เอส rank นะครับผมก็คือลงดันนะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับผมก็คือเพิ่ม rate drop ถึง หกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคก็เยอะนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น S rank นะครับผมลง หนึ่งพัน นะครับผมลง rank point หนึ่งพัน เอ้ยลงดัน point หนึ่งพัน นะครับผมก็จะได้ rate drop อยู่ที่ ห้า นะครับผมโอเค ต่อไปเป็น เอส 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 นะครับผมนั่นก็คือลงดันนะครับผม ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน ครั้งนะครับแล้วผมก็จะได้ เจ็ด rate drop กันเลยทีเดียวนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถือว่า เยอะนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับสิ่งที่จะเพิ่ม rate drop นั่นก็คือ The Blood เอ่อ Mugen Legend นะครับผมนั่นก็คือให้เราเนี่ยลง Mugen Hell Mode นะครับผมหนึ่งร้อย time ครับผมก็คือหนึ่งร้อยนาทีนะครับผมนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะได้มาทันทีนะครับเพิ่ม rate drop ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้ยากนะครับท่านผู้ชมยากนะครับสำหรับผมแม่งยากมากนะมันเป็นโหมดยากด้วยแหละ แล้วก็อันต่อไปนะครับผมให้เราขายของในเกมนะครับผมให้ได้หนึ่งล้านบาทนะครับขายกับไปตัวที่ชื่อหัวที่หัวเขียวนะครับเดี๋ยวผมนะครับผมขึ้นรูปให้ นี่ไอตัวนี้นะครับผมเราขายได้หนึ่งล้านบาทนะครับเราจะได้ rate drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผมหนึ่งล้านนี่เยอะนะครับท่านผู้ชมแต่สำหรับคนที่แบบมีของเยอะก็ขายขายไปเถอะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวมีอะไรอีกบ้างครับเดี๋ยวขอผมจำไม่ค่อยได้แล้วครับผมว่ามันมีอะไรอีกบ้าง ก็มีไม่เยอะนะครับของเพิ่ม rate drop ก็ไม่ไม่กี่อย่างนะครับอ่าแอดมินนะอันนี้ไม่รู้ว่าอย่าไปพูดถึงเลยนะแอดมินโอเคต่อไปก็เป็น A rank นะครับผมอ่าเรามาเริ่ม B rank ก่อนนะครับ B rank นะครับผมก็คือลงเอ่อลงลงดันลงดัน point นะครับผมไม่ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับโอเคอันนี้ก็ไม่ยากครับผมถ้าจะทำยิงไม่ได้นะครับแต่ก็ได้ rate drop ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมต่อไป A rank นะครับผมก็ห้าร้อยครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมของที่เพิ่ม rate drop นะครับก็ของต่างๆนะครับก็เพิ่ม rate drop ประมาณนี้นะครับส่วนผมเนี่ยอ่ะผมอยู่ rank C นะครับผมมี rate drop อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกับของต่างๆของผมนะครับโอเค ของที่ผมใส่ก็จะมีนะครับผมมีหน้ากากกับผ้าคลุมเท่านั้นเองครับหน้ากากนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ้าคลุมผ้าคลุมอยู่ไหนละอ่าผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับรวมเป็นเจ็ดกับบวกกับไอ้นี่ครับบวกกับเอ่อฉายาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมของที่เพิ่ม rate drop นะครับผมอยากให้ผมมาสอนเรื่องอะไรหรือว่าถามเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไว้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมโอเคครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับที่สละเวลามาดู